บอกให้มึงเอาหน้าเสียวมามึงเอาไปเย็นมาทำไมเนี่ย
เหมือนจริงครับเหมือนจริงเหมือนมากลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นลูกเต๋านะครับ
เป็นลูกเต๋าเป็นลูกเต๋า
ผมตัดลูกเต๋ามาให้เสียงนะครับ
<laughs> มันน่ากินด้วยเนี่ย
มันกลิ่นมันฉี่ครับอันนี้รสชาติที่ดีครับกูเทส
มัน ออกกลิ่นฉี่แมว
มันหวานอ่ะ
หนึ่งสองครับ
ไหน
กินหมดเลยเหรอ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ Mr.4 Food Lab ครับอาหารที่จะมาโชว์วันนี้ก็คือ
ล่าเถียวเอ้ยหรือล่าเถียง
บางคนเขาก็บอกว่าเป็นรากเขียวเลยนะจริงๆมันชื่ออะไรกันแน่รากอะไรนะ
ลากเขียว ไม่รู้อะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนี่ได้ยินมาว่าลากเขียว
เรียกอะไร ไปกันใหญ่
ล่าเถียง
ล่าเถียงเหรอ
ลอง search ดูสิ
อ่า
ล่าเถียว
ล่าเถียง ล่าเถียว
แต่นี่ได้ยินว่าล่าเถียว
ลากเถียว
ใครรู้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปทีนะครับ
ล่าเถียว
晚的。
มาพอดีผมเห็นช่วงนี้เด็กเอามากินกันเยอะมากนะครับแล้วก็พวกคลิปจีนขนมจีนโบราณนะชอบมีไอ้ที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นพริกโชกเส้นปลาทุกอย่างมันแบบน้ำมันอ่ะตอนแรกก็กินไปก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยจนกระทั่งมารู้ว่ามันเป็นไอ้ล่าเถียวล่าเถิงอะไรนี่แหละทีนี้ก็เลยอยากจะมาลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงก็เลยไปสั่งในออนไลน์มาทั้งหมดเลยนะครับ
ตอนนี้หน้าโรงเรียนคือขายเยอะมากนักเรียนไปซื้อเยอะมาก
แสดงว่าคือเป็นที่รู้จักกันละเด็กเด็กอะไรกินกันแล้วใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าอร่อยมากนะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้แหละพวกเราจะได้รู้คือเนื่องจากผมกลัวว่าเราจะชิมไม่ครบหมดนะครับก็เลยไปสั่งแบบเหมารวมมาในเน็ตมาเลยครับลองดูครับเนี่ยโอ้โห
เยอะจังวะ
ที่ผ้าอย่างไม่ซ้ำด้วยก็มีหลายแบบให้ชิมเลยนะครับก็เดี๋ยวพิกัดสั่งร้านเนาะผมพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ
มันทำมาจากอะไรนะ
ที่กูลองเคยชิมนะน่าจะเป็นเต้าหู้อะฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
ไอ้นี่เหมือนขนมแมวเลยอะ
แล้วก็เหมือนฟองเต้าหู้ที่ใส่ซอสหรืออะไรนะ
เป็นน้ำมันหม่าล่าแล้วก็ปรุงรสอะพวกน้ำตาลหวานๆเค็มๆหน่อยอะ
เอ้ยก็ทำหลายแบบนะบางอันมันก็เป็นแผ่นบางอันก็เป็นเหมือนฝอยๆอ่ะ
บางอันก็สีดำสีเข้มอีก
กูบอกให้มึงเอาหน้าเสียวมามึงเอาไปเย็นมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยลักษณะเหมือนพลุนะพลุจีนอะเหมือนจริงครับเหมือนจริงเหมือนมากเหมือนมาก
ตอนนี้เครียดสุดแล้ว
ดูดีดำปีเลยอะ
เนี่ยดูตอนนี้
แล้วก็ที่ผมเคยเห็นคุ้นหูคุ้นตานะครับก็จะเป็นพวกซองเนี้ยที่ผมเห็นนะ
สวย
แต่ว่าไอ้อย่างอื่นผมไม่เคยกินเลยไม่เคยลองเลยนะ
บางอันก็เป็นแผ่นบางๆนะเนี่ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอะไรรสอะไรอ่ะ
มันก็รสเดียวกันหมดไหมแต่มันเหมือน
นั่นนะสิ มันดูหน้าตามันคล้ายกันหมดเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าไม่ต้องเถียงกันวันนี้ยังไงแล้วก็เอามาชิมอยู่แล้วอย่าเริ่มเลยไหมมาชิมกันทีละซองเลย
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าเราอาจจะแค่ชิมนะครับไม่ได้กินหมดนะครับแค่ชิมคนละนิดคนละหน่อยพอไม่งั้นเดี๋ยวมันอิ่มก่อนเอาโอเคงั้นนุกเริ่มก่อนเลยกินเลยอ่ะ
อ่ะ อาหารหมาอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่อาหารแมว
อาหารแมว
อย่างน้อยอาหารแมวแล้วกันนุกเลือกเป็นนี้นะครับอันนี้ก่อนเลย
เอออันนี้แหละ
อ่ะ
ขอดมหน่อย
เป็นไงเป็นไง
เออกินหม่าล่าเลย
โอ้มันเป็นหมาล่าหุ้ยหมาล่าแรง
น้ำมันนะ
กินหม่าล่ากินหม่าล่า
มากหมาล่าตีมาเลย
ไม่ได้กิน
กินหม่าล่าเลย
แรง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 อันนี้มันก็จะเป็นแท่งๆนะ
แน่ใจนะว่าคนละแท่งอ่ะ
เดี๋ยวคนละครึ่งแท่งแล้วกันกินด้วยกันนุกกินกับกูแล้วกันนี่ครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ แห้งๆหอมๆโหกลิ่นน้ำมันหม่าล่าแรงมากอนุกินนะ
เท่มันหักไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
อ่ะเอาไป
เหนียวไหม
เหนียวเหนียว
โอ้โหแล้วดูมันเยิ้มเลยครับ มาลองเลย
อืม
ไม่สามารถฉีกได้ครับต้องกัดให้มันขาดไปเลย หวานหวานครับเค็มๆแล้วก็มันๆเนาะข้าง
หวาน
หวานหวาน
ในครับมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพุนๆฟองๆรูๆครับ
ก็อร่อยนะ
รสชาติเคี้ยวไปนะครับน้ำมันมันจะแตกเต็มปากเลยเฮ้ยแต่ผม
อร่อยนะ
ผมว่า
ถือว่าอร่อยนะหวานกินง่าย
อร่อยแต่หวานไม่หน่อย
อืม
เหมือนฟิชโชอันใหญ่ๆอะแต่ว่ากลิ่นหมาล่า ฟิชโชกลิ่นหมาล่าครับ
เฮ้ยมันรสมันจัดอยู่นะ นี่ขนาดแค่กินแค่ครั้งแรกนะแค่ครึ่งชิ้นอ่ะโหแล้วชาลิ้นละ
ทำไมเค็มวะเค็มแล้วเริ่มเค็ม
เชี่ย แสบปากเลยอะ
เค็มนะรสจัดอยู่นะครับรสจัดมากเลย
หวานหวาน
ผมดูในคลิปจีนนะครับเหมือนมันเป็นขนมที่เด็กมาซื้อกินกันนะครับดังนั้นมันน่าจะออกหวานหน่อยอ่ะอันนี้ออกไปก่อนอันนี้ถือว่าอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยนะอร่อยนะ
อันนี้
อร่อย
ผ่านนะเอางี้5ระดับให้ระดับไหน
ได้เลย สี่
เอาระดับ4นะ
อ่ะ
อ่ะ4นะเอา4ไปก่อนนะโอเคอันนี้4นะครับ
อืม
แต่กูไม่ชอบความแสบลิ้นเลยว่ะ
ไป ก็มันเป็นหม่าล่านี่เลี่ยงไม่ได้
มันมีความชาลิ้นอยู่ไง
เออมัน
ชาชาเนาะ
เอาเร่งเวลาหน่อยแล้วกัน
ต่อไปนี่ครับเป็นเนื้อ
เฮ้ยเนื้อเหรอมึงรู้ได้ไงเป็นเนื้อเนี่ย
รู้ได้ไงดูดิ
โอ้โห
อันนี้กลัวนะกลัว
มึงมโนล้วนๆเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลอง
ดูจากฟอง
แต่ถ้าดูแพคเกจจิ้งดีกว่าอันเมื่อกี้นะ
อุ้ยดูครับดำๆนะ
เป็นเนื้อแห้งไหมเนื้อแห้ง
อ่ะลองดูมันเหมือนเลียนแบบเนื้อแห้งอ่ะกูคนแรกเลยกัน
เนื้อแห้ง
กลัวว่ะ
น่ากลัว
มันจะแสบลิ้น
นี่มันเหมือนเดิมครับติดนิ้วมาเลยเฮ้ยอันนี้มันไม่ค่อย กลิ่นหม่าล่าว่ะ
พลาสติกเปล่า
แล้วมันอาจจะเป็นเนื้อไหมมันหมายถึงกลิ่นเนื้อ
หรือว่าเหมือนกัน
ลองกินดู
มันกินพลาสติกปะ
ลองดูอันนี้ครับ feeling มันรสจะเบาๆผมกินเข้าไปแรกๆมันคล้ายๆ feel แบบโปรตีนเกษตรนุ่มๆอ่ะเฮ้ยอร่อยว่ะ
มันมีหม่าล่าแหละเนาะมันมีกลิ่น
มีนิดนึงแต่ว่ามันมีความหวานขึ้นมาเหมือนซอส
มันมีกลิ่นหม่าล่า
เอาเหมือนเดิมอ่ะ
ดำอ่ะ
ทำไมว่านี่มันเหมือนเดิมแต่แค่อันนี้มันบางกว่าไงอันนั้นมันหนามันเหมือนเรากินคนละ texture
เฮ้ยแต่คือรสชาติกลิ่นมันก็เหมือนกันเลยนะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
กลิ่นแบบมันขึ้นจมูกเหมือนกันเลย
มัน ไม่แต่อันนั้นรสจัดกว่าเออ
เจอกันนะอันนั้นจะจัดกว่านี้จะบางมาหน่อย
เปล่าหรอกเพราะว่าปากเราชาแล้วครับจากอันแรก
อ่ะอันนี้กี่คะแนนกูให้3อ่ะ
เอาไป 3.5 ครับ
ผมให้สี่เท่ากัน
3 4
สี่เท่ากัน
อ่ะสี่ไป
4โอเค ก็คือใช้ได้พื้นฐาน
มา
เออ
ต่อไปนี่ครับเป็นปลาแผ่นครับผม
เหมือนกับเขา
อะไรวะเนี่ย
อะ ทำซองเป็นรูปปลาใช่ไหม แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็มาอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นเนื้อปลา
ปลาแผ่น
หรือมันเป็นมีผสมของปลา
มันเกี่ยวไหม เราก็อ่านภาษาจีนไม่ออกเนาะ
เฮ้ยกูอ่านเป็นมา
ลองเลยโอ้โห
จบสินจีนมาแล้วครับเพื่อนผม
นี่จุ ให้กูออกก่อนนะ
ไม่มีครับ
นี่คือไม่มีอะไรเลยที่มึงอ่านออกใช่ไหม
เห็นไหม
ฉีกกันแล้วอ่ะโอเค
เดี๋ยวขอดมก่อน
ลุย อันนี้เป็นแผ่นเดี่ยวนะ
เฮ้ยอันนี้กลิ่นแปลกกว่าเพื่อนเลยอ่ะ มันเป็น
เฮ้ยกลิ่นมันเบาจังวะกลิ่นแบบเบามากกลิ่นเบาเลยครับเบาจัดเลย
ไหน อืม น้ำมันน้อย
นี่ครับมันจะออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะ
มันไม่เยิ้ม
ทำไมกูจะอ้วกวะ
เอออันนี้กลิ่นแรงน่ากลัว
ยิ่งกูดมยิ่งจะอ้วกว่ะ
ไอ้ขอลองก่อนเลยแล้วกันนะ
ดึงมาเลยทั้งแผ่นเออ
ดึงมาเลยอันนึง ผมไม่เคยอ่านรีวิวบางอันอะบางคนกินไม่ได้เลย
โอ้โหลองกินดูเลยเดี๋ยวอะไร
เอาไป
อี
<laughs> อืม
นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือน
ไม่อ่ะ อันนี้ไม่ได้อ่ะ
อันนี้เหมือน
อืม
กูกินแมงดา
เออ
มีความแบบหืนๆมาเหมือนแมงดานาแต่ว่าจริงๆแล้วเดา
ขออนุญาตขออนุญาต
เนี่ย
ว่านะ
อ้วก
ว่ามันจำลองกลิ่นคล้ายๆเนื้อปลาครับมีความเป็นเนื้อปลาอยู่บ้าง
จะอ้วก
แล้วก็หวานเจี๊ยบเลย
ไม่เอาอันเนี้ยไม่ได้
ไม่ไหววะ
เนาะไม่ได้เลย
ความเหมือนปลาไหมปลาหวานๆนะ
ไม่เหมือนเลยกูเหมือนแมงดา
ไหนลองดูส่วนผสมสิเนี่ยเดี๋ยวผมเอา
อันนี้ครับหวานมาก
เอา
เดี๋ยวให้เท่แปลภาษาให้ดูครับเฮ้ยกูว่ายังไงก็ปลามันมีความเป็นปลาอยู่หวานอะ
รส
รสปลาหยองใส่รส
รสปลาใช่ไหม
ใช่รสปลา
หวานกว่าทุกอันที่กินมา
รสปลาหยอง
ดังนั้นรสชาติจะหวานนะครับอันนี้หวานเจี๊ยบเลยโอเคอันนี้ถือว่าเป็นรสปลาหยองนะครับเป็น
ตอบ
เออ
ไงให้คะแนนเท่าไหร่บ้าง
ศูนย์เลย
ศูนย์
ศูนย์เลย
ผมขอให้หนึ่งแล้วกันเพราะว่าผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีอันที่หนักกว่านี้อีก
ครับครับหนึ่งครับยังเกรงใจนะ
หนึ่งนะ
กินไม่ได้เลยอันเนี้ย
ผมให้2ครับอันนี้คือแย่แต่ว่ายังพอกินได้
ยังให้สองอีกเหรอ
สำหรับกูมันก็กินได้ไง
อ่ะลองกินให้หมดสิลองกิน
อ่ะนัดเลือกมาหนึ่งอัน
ต้องเอาที่มันไม่เหมือนเพื่อนนี่ผมเลือกอันนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนลูกเต๋าอ่ะเดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมดูเอากรรไกรมา
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่มีรูปเทพเจ้ากวนอูอยู่ข้างหน้าซองด้วยนะครับใช่ไหม
แล้วขึ้นสวรรค์เลยปะ
ฉีกตรงไหนมันไม่มี
ไม่รู้
เมื่อกี้เรากินแบบแผ่นมาแล้วกินแบบแท่งมาแล้วกินแบบอันเนี้ย อันนี้มันเป็นลูกเต๋า
เป็นไงลูกเต๋าอ่ะ
อ่ะอันนี้กลิ่นคุ้นเคย
โอ้โหกลิ่นเหมือนอันแรกนะคล้ายๆอันแรกเลยแต่ว่ามันเหมือนจะออกหอมๆมันหวานกว่านี่เป็นลูกเต๋านะครับ
เป็นลูกเต๋าเป็นลูกเต๋า
ผมตัดลูกเต๋ามาให้อ่ะลองชิมนะ
ทำไปกินปลอมได้ไหมเนี่ย
ฟังเสียงนะครับ
มันน่ากินนะเนี่ยทำไมมันดูมีเหมือนมีน้ำ
มัน ฟองอากาศในเนื้อมันเยอะเพราะมันใหญ่ขึ้นไง
อ่า
อันนี้สำหรับผมนะครับเหมือนต่างด้วย texture ครับเพราะว่ามันใหญ่ไงเวลาเคี้ยวเข้าไปครับมันก็จะแบบเหมือนแบบไอ้น้ำมันมันแทรกซึมเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้จะแข็งกว่าอันอื่นหน่อย
ผมว่ามันเหมือนเป็นกลิ่นหนังหมูอะครับ
มันเค็มนิดนึง
หนังหมูที่แบบว่ามันเป็นหนังหมูแข็งแข็งแข็ง
เอาไปให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับผมให้2ครับอันนี้ก็มันแต่ตอนนี้มันยังแข็งๆอยู่ในปากเลยเคี้ยวยากไม่อร่อยอันนี้ไม่อร่อย
อุ้ยขอน้ำก่อนนะ
นุ้งให้เท่าไหร่
สอง
นุ้งให้2นัด
สองครับ
เต้
ผมให้สามกินได้ผมกินได้กว่าอันเมื่อกี้นะ
เฮ้ย มีคนชอบเลยครับโอเค
เออ ผมเลือกอันนี้ผมเลือกอันนี้
เอาต่อไปเท่เลือกอันนี้นะครับ
เมื่อกี้แปลมันบอกว่าเป็นเนื้อวัว
เนื้อวัวเหรอ
เออรสเนื้อวัว
ลิ้นชาหมดแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวตัดเลย
อ่ะลองดูลองดู
ตอนเนี้ย
นุกขอออกกลางได้ไหม
ไม่ได้
แบบว่าไม่ได้ชิมต่อเนื่อง
ออกกลางรายการ
ไม่ได้
ไม่ไหวแล้ววะ
ห้ามเรานุกอดทนเพื่อผู้ชมกลิ่นมันฉี่ครับอันนี้
อ่ะมาลอง
ไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะคือฉี่ ไม่ชิมได้ปะ
เอ้ยอันนี้กินฉี่
กลิ่นฉี่อ่ะ
กินฉี่
ไหน
รสอะไรนะดิรสอะไรนะ
เขาบอกรสวัว
รสวัว รสฉี่วัวบอกเขาแปลผิดเปล่าเขาขาดไปตวงเปล่า
นี่เขาเขียนว่า good taste นะรสชาติที่ดีด้วย
รสชาติที่ดีครับกูเทส
มันออกกลิ่นฉี่แมวเนาะ
โหใช่เลยอ่ะบ้านใครเลี้ยงแมวนะครับ <laughs> แล้วก็แมวฉี่ใส่โซฟา3 วันนะครับเนี่ยใช่เลยกลิ่นเนี้ยเอาวะไหนๆก็มาแล้วนุกคนละครึ่งอะ
เยอะว่าแบ่งเป็นสี่ส่วนแม่เนี้ย
เฮ้ย
มันไม่แย่นะ
ไม่แย่ไม่แย่ครับ
อืม มันไม่แย่นะ
รสชาตินี้สำหรับผมนะ จะนุ่มๆนะครับ แล้วก็จะจืดๆกว่ากันอื่น แต่ว่ากลิ่นที่มันออกมาตอนเปิดซองอะไม่ไหวเลย
เดี๋ยวไปดมกลิ่น
แต่ว่าไม่มีความเป็นเนื้ออะไรไม่ได้รู้สึกนะ
มันหวานอ่ะ
อันนี้ได้นะ
ใช่
ถ้าเราไม่ดมกลิ่นมันอะ
อันนี้ผมให้3เลยครับ
ผมให้ 4ครับ
งบ 4โห
3
กินได้
ให้3
ให้3เนาะ กลางๆเนาะ
คือหักคะแนนตรงกลิ่นนิดนึง
โอเคตอนนี้นะครับไอ้แบรนด์นี้ยังเป็นที่1อยู่นะ
มันกลิ่นมันก็นั่นนะแต่พอกินเข้าไปมันไม่มีกลิ่นแมว
ตาผมแล้วผมเล็งมานานแล้วอันเนี้ยเคยเห็นหมูแผ่นไหม นี่ครับ หมูแผ่นโอ้โห
ลิ้นกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่อย่างนี้แล้ว
จะบอกว่าอันที่เราให้1คะแนน0คะแนนเมื่อกี้มันคือแบบแผ่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ลองดู
ใช่ใช่
เออน่ากลัวนะแผ่น
อันนั้นแผ่นเล็กแผ่นยาว
คุณจะบอกเลยว่าได้ดมกลิ่นนะกลิ่นดีอยู่อ่ะ
แต่ไอแผ่นอันแรกอันนั้นน่ะมันไม่มีน้ำมัน
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้เลย อันนี้ได้นะ
ก็คือแบบแป้งนุ่มๆหวานๆอะแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอันพึงประสงค์อะไรเลยนะแล้วก็รสชาติเค็มไม่ค่อยมีครับจะออกไปทางหวานอันนี้กินง่ายครับ
หวาน
อืม
เหมือนขนมเด็กอะ
อันนี้กลิ่นดี
เนาะ
โอเคชอบ
เฮ้ยอันนี้ดีอยู่อันนี้โอเคอยู่
ชอบ
ต่อไปผมขอเลือกได้ปะ
อย่าเพิ่งขอให้คะแนนก่อนนุ้ให้อะไร
ให้4เลย
นัด
4
เท่
สี่อ่ะ
4เหมือนกันครับ แต่วันนี้ใช้ได้นะ
ขอเลือกต้องได้ไหม
ก็ได้ก็ตามคิวไอ้นัทจะเอาไฟเย็นไง
ไม่ขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน
นี่ไปก่อนนี่ไปก่อน
อ่ะโอเคอันนี้เลยนะเดี๋ยวตัดเลย
ผมจะเอาซึ่งอัน
ขอโทษ
ไฟเย็นไฟเย็น
นี้มีกติกาว่า ทุกคนจะต้องกินคนละ1อัน
โอ้
มันมีกี่อัน
อ้าวเดี๋ยวตัดก่อนแล้วกันใครว่านุกระวังหัวมึง ไว้ตักจกมึงทำไงเนี่ย อ่ะเป็นไงบ้าง
ก็กินเหมือนเดิม
ก็มันก็จริงๆมันก็เป็นฟองเต้าหู้ในน้ำหม่าล่าครับแล้วปรุงรสอ่ะผมว่ามันก็เหมือนกันหมดทุกอันอ่ะคล้ายๆกันอ่ะ
มันคืออะไร อ๋อมันเหมือนเดิมแต่มัน
ไอ้ดึงออกมาแล้วฉีกคนละอันเลย
ใครเคยกินขนมลิ้นไหมที่มันเป็นแบบว่า
ไอเหนึบๆเปรี้ยว
กูเห็นนะจริง
เปรี้ยวๆหนึบๆเปรี้ยวๆอ่ะ
ๆน้ำตาลหน่อยใช่ไหม
ๆกูเห็นนะจริงๆแล้วเด็กมันชอบมากินเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วกินจุบๆจับๆกันเลยนะ
นุกลองกินหนึ่งอันเลยไหม
ไม่เอาอ่ะ
ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยกินคนละแผ่นเลย
ก็เส้นหนึ่งไง
อ่ะ
คนละเส้นเลย มันต้องแบ่งอย่างนี้ถูกต้อง ไปกู
ไม่ลองชิมนิดนึงก่อนไหมก่อนที่เราจะพูดอ่ะ
ไม่ได้เรามึงพูดไปแล้วว่าคนละไอ้นี่เลยอ่ะเฮ้ดึงให้
มันมี5เส้นนะให้พี่อุ้ยด้วย
เดี๋ยวกินพร้อมกันกินพร้อมกันนะ
ให้อุ้ยลองได้ชิมบ้างสิ
ดมก่อนดมก่อนนะดม
เอ้ยแต่นี่มันกลิ่นหม่าล่าเลยเนาะ
ก็มันหมาล่าหมาล่าทุกวัน
มันทุกอันเลยเนาะ มันหม่าล่าทุกอันเนาะ
อ่ะอุ้ยด้วยอันนี้ อุ้ยบอกไม่เอาครับ
พูดเล่นเดี๋ยวมันกินอย่างอื่นไม่ไหว
1 2ครับ
หืม กินหมดเลยเหรอ
ไม่ได้อันเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ เออ
อันนี้หนักอ่ะ
กลิ่นอะไรวะ หัว
อันนี้มันมีกลิ่นที่มันแบบ ยังไงอะคือกลิ่นอะไรอะ
อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
กลิ่นมันหืนๆเนาะ
ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ผ่าน <laughs> ศพ
โอ้ยเต็มปากเลยกู
ไม่ผ่านเนี่ยไม่ผ่านเลย
คือรสชาติมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหืนๆอะไรไม่รู้ไฟเย็นให้เท่าไหร่
ให้1ครับ
ผมให้1 เหมือนกันเฮ้ให้ 2
ให้สอง นี่ให้สองให้สอง
1คะแนน
นี่ครับ
แต่มันยังไม่แย่เท่าอันนี้
ขอกินน้ำเลยครับ
ขอเลือกอันนี้ครับผมมันมีสองอัน
โอเคก็ 2 อัน
ผมอยาก
2 รสนะ
ใช่
ทีเดียวเลยใช่ไหม
ไม่รู้มันจะสองรสด้วยนะเพราะมันก็เหมือนกันเอง
อืม
อันนึงเป็นสีส้มอันนึงเป็นสีแดง
ไม่ใช่เหรอ ใช่
นี่ครับด้านหลังเขาก็จะมีเป็นใสๆให้เราดูเนื้ออยู่นะครับ
เป็นรูปบัว เป็นรูปบัวนะ
อันนี้บัวแดงแล้วก็
คลิปหน้ามึงช่วยอะไรช่วยแบบรีวิวป๊อกกี้รีวิวคิทแคทรสต่างๆได้ไหม
มันเป็นรูปปลานะ
เฮ้ยมันเป็นรูปอะไรวะ
เรียกรูปปลารูปปลารูปปลา
นี่รูปปลานะครับเนี่ยมาดูเห็นไหมนะ
เออเขาขยับ
กลิ่นเหมือนกัน
เราขอดูสีแดงหน่อยสิว่าเหมือนกันไหม อันนี้สีแดงนะครับอันนี้สีส้มนะ texture คล้ายๆกันแต่เหมือนอันนี้จะเข้มกว่านิดนึง
เอาสีส้มขอสีส้มหน่อย
กลิ่นอันนี้มันจะเข้มกว่าด้วยอ่ะเดี๋ยวลองกินสีแดงกัน
พี่มัน
โอ้โห
เหมือนกันเลยว่ะ มันมาทำต่างสีเพื่ออะไรวะ
ลิ้นผมไม่สามารถแยกได้ว่า
สีแดงครับมันจะเข้มมันจะเข้มกว่ามันจะเข้มกว่าแต่สีส้มครับจะอ่อนกว่าหน่อยนึงไม่ได้ต่างกันมากครับ
แยกไม่ออกอ่ะสำหรับผมอ่ะ
แล้วก็ texture อันนี้จะแข็งๆนะกินมันจะกรึบๆเลย อ่ะให้กี่คะแนน
สี่
2
หนึ่ง
3ครับ
แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันเหมือนเป็นกับแก้มได้นะเพราะมันกรึบๆอะ
เออแต่นี่ว่ามัน
มันแข็งอ่ะ
ตอนนี้ลิ้นเริ่มช้าแล้วไง
ไอ้กูขอพักก่อนได้ปะ
ยิ่งกินยิ่งแย่ตอนนี้
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวอ่ะเอาหน่อยสู้ๆหน่อยจะหมดแล้วจะหมดแล้วอันนั้นต่อไปเลยต่อไปเลยเลยเดี๋ยวนุ๊กพักแล้ว
ลองเลยดิลองดิ
อันนี้น่าจะเหมือนกับอันแรกนะลองดูเลยไหม
งั้นขอ
ลอง
นุกกินอย่างอื่นกันนะ
พักกินน้ำก่อนได้ปะขอน้ำหน่อย
อ่ะมาอย่าลองอันแรกเลยนะ
นุกงอนแอร์จังวะ
ไอ้จุกเหรอขอร้อง
อันนี้นะครับอันนี้เหมือนอันแรกเลยนะเพียงแต่ว่าเส้นมันนะครับจะเล็กลงอันนี้จะเป็นเส้นเล็กนะผมลองเลย
เออเส้นเล็กดีหน่อยกินคนละเส้นพอ
มันจะกินง่าย
นุกวันนี้เข้ามาดีแล้ว
นี่ครับใสๆนะ ตอนที่ดมแรกๆกลิ่นมันจะชัดมากเลยนะแต่พอเคี้ยวเข้าไปอ่ะมันจะกินง่ายมากมันจะเบาๆเพราะว่าด้วยความที่เส้นมันเล็กครับมันจะไม่ได้อุ้มน้ำมันเยอะไม่ได้อุ้มรสชาติอะไรเยอะ
ได้อยู่เนี้ย
เหรอได้เหรอ ทำไม
ได้ไหม
นี่หรอกินเพลินๆให้เท่าไหร่คะแนน
นี่ตรงข้ามกับทุกคนเลยอะ
3ครับ
3เหมือนกัน
3 ผม3
นี่3เหมือนกันเอาเอกฉันท์นะนี่3นะครับ ต่อไปเป็นอันนี้นะครับ
อะไรนะอันนี้อะไร
ไม่เรายังไม่มีห้าเลยเนี่ย
อันนี้อ่ะเดี๋ยวให้กินคนละอันนุกกับมารวยมันมี 2ชิ้นกูขอสละสิทธิ์
มา โอ้ย
มันใหญ่มากอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
มันกิน
โอ้ย
โอ้
ปล่อยดินะปล่อยเลยโอ้กูคิดว่าปูอัด
คือแค่กัดเลย
อันนี้มันก้านต้นหอมปะวะ
อันนี้เกียนอะเกียน
มี2 อัน
สองปะมันเหมือนรากบัว
ไม่มันคิดง่ายๆ
รากบัวรากบัว
เหมือนรากบัวเลยครับก็คิดง่ายๆเรากินปูอัดแล้วกันเนี่ย
อันนี้กินเหมือนอันแรกอ่ะลองดมเลย
โอ้โหยังป๊อกอ่ะ เออ อันเนี้ยครับ มันนุ่มนะแล้วก็ฟองพุนข้างในเยอะมันทำให้น้ำมันมันเยอะรสชาติมันเยอะมันมีกลิ่นหอมเพิ่มเข้ามาครับแล้วก็ข้างในมันออกเป็นสีชมพูชมพูนะ
มันแก่น แก่น ลองกินไหม อ่ะลองให้พี่นก
<coughs> อาเทลองยัง ฉะนั้นลองเร็วลองทุกอัน รู้สึกถึงความหอมหอมมันสักอย่างปะ
หวานอ่ะ
หวานมาก
แต่หวานเจี๊ยบเลย
ไม่อร่อยหวานมาก
มันหอมอะไรอ่ะตอนนี้มันเหมือนกลิ่นหอมมันนะครับมันติดปากผมอยู่เลยมันเหมือนเป็นหอมพวกดอกไม้กลิ่นอะไรสักอย่างอ่ะ
เป็นกลิ่นหม่าล่าไหม
มันเป็นกลิ่นมาล่าหมดเลย
กลิ่นแค่กลิ่น ใช่มันเป็นกลิ่นหม่าล่า
แต่แค่ว่ามันจะใส่อะไรเพิ่มเข้ามา texture เป็นยังไงอะไรเงี้ยเอาให้คะแนนเลยแล้วกันครับ
อืม
ที่ให้เท่าไหร่อันนี้
ผมให้3
2
สองครับ
2 โอเค
หวานมากครับ
อันนี้หวานนะหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็มีกลิ่นอันพึงประสงค์ด้วย
แต่คือตอนนี้ชิมอะไรไม่รู้แล้วไม่รู้
จางหมดแล้ว
เมื่อกี้สีขาวเราปูอัดสีดำ
เฮ้ยมันเหมือนมันเป็นอันเดียวกันปะ
มันคนละรสกันเขาบอก85องศาเซลเซียสครับมาดู
ใช่
<laughs> มันคืออะไรว่าความเผ็ดเหรอ
เห็น
มาเท่ๆตัดให้หน่อย
ความร้อนดิ
มันเหมือนอันนี้แน่เลยอ่ะ
อย่าไปซื้อพวกที่มี2 ชิ้น
เฮ้ย อันนี้แดงกว่าเดิมเดี๋ยวลองชิมเลย
ไม่อร่อย
แล้วมันมีความเผ็ดไหม
เลข2ตรงนี้ผมไม่รู้ว่า2เท่าหรือว่าเผ็ด2เท่าเนี่ยลองแปลหน่อยดิแปลหน่อย
เฮ้ยอันนี้ดี
สองชิ้นสองชิ้น
เฮ้ยอันนี้อร่อยเฉยเลย
อันนี้ น่าจะเผ็ด2เท่า
เฮ้ยอันนี้จะคล้ายๆอันแรกครับแต่ว่ามีความเป็นพริกแห้งเพิ่มเข้ามาเฮ้ยอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย
น่าจะเผ็ด2เท่านะ
โอ้ยแต่ความเผ็ดไม่ค่อยได้ไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นเลย
มันไม่ได้เผ็ดอ่ะ
แต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นความเป็นพริกเพิ่มเข้ามาไม่เชื่อดูนะครับอันนี้ซองแรกนะสีขาวนะส่วนอันนี้เป็นซองที่สองนะครับสีดำนะสีมันต่างกันเลย
ไม่อร่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออนี่พริกเยอะป่ะ
นี่แหละพริกเยอะ
มึงดูกูกินดิกินไปแค่เนี้ย
ความเค็ม
ยิ่งกินยิ่งกลัว
ไม่ไหวแล้ว
เอาให้คะแนนเลยเท่ให้กี่คะแนน
ผมให้3อ่ะ
อ่ะ นะ
2
3ครับ
ให้3ครับ
เฮ้ยนี่เผ็ดกว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อันนี้เผ็ดกว่าเผ็ดกว่า มันจะค่อยๆเผ็ดติดปากครับ
อันนี้มัน
อันนี้
สาหร่ายปะสาหร่ายปะสาหร่าย
อันนี้อะไรซิลิโก
ซิลิโกะ
ซิลิโกครับอันนี้ เป็นแผ่นเทกลัวทุกทีดู
คือผมเห็นเด็กนักเรียนกินอ่ะคือกินกันแบบอร่อยอร่อยมากอ่ะ
โอ้ยมันอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ป่าวะ
หรือเราซื้อยี่ห้อไม่ถูกวะ
ไม่รู้แต่มันก็ไม่ต่างกันไม่ได้หนีกันเยอะหรอก
หวานอยู่แล้วเหี้ยหวานอยู่แล้วโอ้โหหวานเยี่ยมมาเลยอ่ะ
กินตีมาอีกแล้วไม่แปลกเลยที่มันจะเป็นขนมของเด็กอ่ะ จริง
เด็กมันกินเป็นเหรอวะอย่างเงี้ยรสชาติ
ก็มันหวานไง
หวานหึ่มเลยอ่ะ
น้องมันหวานอ่ะ
มันรสชาติมันคล้ายกันหมดเลยครับอันนี้ก็เหมือนแบบปูอัดหวานๆแล้วก็เป็นรสเผ็ดๆหม่าล่าหอมๆหน่อยมันๆอ่ะ
มันหอม
แต่มันหอมนะเทให้เท่าไหร่
มันไม่ค่อยเผ็ดเนาะ ผมให้3
3
2ครับ
3
หวาน
แต่มันหวานนะหวานเจี๊ยบเลย
หมดแล้วเนาะมา
โอ้โหนุกเหลือประมาณ100 กว่าอันครับ
โอ้
มันเหมือน
เอานุกเลือกมาอันนึงเร็วๆ
อันนี้ครับ
อันนี้เหรออันนี้ก็เป็นแบรนด์เดิมนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าเป็นไงอาเทศตัดให้หน่อย
โอ้ยมันเยิ้มเลยนะ
โอ้ชี มาดูความมันครับดูบีบเข้าไปโอ้โหดู
มันดีต่อสุขภาพอยู่ใช่ไหม
คืนนี้น่าจะสะดวกเลยอ่ะ
เฮ้ยผมว่าแบรนด์นี้อร่อยว่ะ
อันนี้หอมอะไรรู้ไหม
หอม
หอมงา
เห็นไหมมันมีงามีอะไรฮะ
เออเขาใส่งา
นี่ไงกระดูกงาเนี่ยงามันติดอ่ะ
ถ้าผมว่ามันอร่อยอ่ะไอ
มีกลิ่นงา
ถุงสีเนี้ยครับผมว่าใช้ได้เลยคือกินเข้าไป
อานุก ไปดิ
โดนงาโดนงา
ครับผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากถุงอื่นมากเลยอ่ะ
มันเยิ้มเลยอ่ะ
ไอ้มันทุกอันแต่มันมากมันน้อยเห็นปะ ฮึบเลยไหม
อันนี้โอเคไม่หวาน มันเป็นชิ้นแรกที่ไม่หวาน
แล้วก็รสชาตินะครับไม่ได้จัดเหมือนถุงแรกนะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อันนี้อร่อยอร่อยเลยอันนี้อร่อยเลย
กูเจอแล้ว
อ่ะให้คะแนนเลยผมให้5เลยอันเนี้ย
ให้4
ให้4เท่
4
นุก
4ครับ
อย่างน้อยมี5โผล่มาจากกูแล้วนะคืออันนี้นะอ่านเท่เลือกมาอีกหนึ่งอันต่อไปเหลือประมาณ10อันเอง
ไม่อยากเลือกเลย อ่ะอันนี้
เป็นอันนี้นะต่อไปเท่เลือกเป็นอันนี้นะครับ
คือเราจะมาเลือกทำไมถ้าเราต้องกินให้หมดอยู่ดีอ่ะ
มันจะได้จะลงใจหน่อยไงนี่ครับตัวการ์ตูนข้างหลังเลยนะ
ตัดบางอันไปได้ปะ
ได้มา
อันนี้ล้างเปล่าไหม
โอ้โห
เออ ขอกินไข่เต่าล้างปากหน่อย
พ่อฟิชโชครับอันเนี้ยมาลุยเลย
เป็นไงบ้าง
ผมไม่กินละขออนุญาตให้0 คะแนนนะครับผมไม่ต้องกิน
จำอันแรกได้ไหมไอ้ที่ปลาแผ่นอ่ะ เหมือนกันเลย
มันแบรนด์เดียวกันไหมเนี่ยมากูชิมนิดนึง
โอ้ดี
เดี๋ยววะ
โอ้ตอนนี้ชาปากครับริมฝีปากที่โดนก็ชาด้วย
หืน
แต่จริงๆผมว่ามันไม่ใช่กลิ่นเหม็นหืนหรอกมันเป็นกลิ่นของมันเองอะแต่ว่าเราไม่คุ้นเคยไม่ชินอะมันคล้ายๆกลิ่นแมงดานาเนาะ เป็นไงนะ
โฆษณาทิชชู่ต้องเข้าละ ใช้เยอะเหลือเกิน
แสบคอ
เอ้า
เลย
หนึ่ง
ให้คะแนนหนึ่ง
อ่ะหนึ่งไป
หนึ่งครับหนึ่ง โอเคต่อไปอันนี้เลยกันนะใกล้มาใกล้มือ นี่เป็นแพนด้าครับพิมพ์ตกเลยครับอันนี้
โหนี่น่ากลัว
นี่ครับ โอ้โหอันนี้น่ากลัวว่ะ
ตอนนี้ลิ้นผมไม่ไหวแล้วครับ ลิ้นผมไปแล้ว
หอมๆว่ะแข็งๆครับอันเนี้ย โอ้โห อันนี้เหมือนที่เคยกินมาที่ผ่านๆมาเลย
ใช่เหมือนที่ผ่านมา
งั้นเหมือนเราก็ไม่ต้องกินแล้ว
อันนี้
ลอง
ผมให้4ครับ
เฮ้ยลองกินดูลองกินดูอ่ะ
ไอ้นุ๊กก็ยังไม่ได้กินเลย
ด้านนี้
ผมก็ไม่ได้กินใช่ไหม
อันนั้นเร็วๆกินเลยเลยเข้า
ชิมอีกอันนึงอ่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ทำไมนี้เหม็นอะไรวะ
เด็กมันกินกันได้ไงเนาะ
กลิ่นมันเหมือน
มันแข็งๆหวานๆนะครับ
เหมือนแมงกะแท้
อันนี้ไม่ได้อ่ะอันนี้เหมือนแมงดานา
กลิ่นแมงกะแท้
เจ๊ให้เท่าไหร่
ไม่ให้เลยอ่ะไม่ให้คะแนนเลยอ่ะให้ลบเลยได้ไหมให้ลบหนึ่ง
อ่ะได้
เฮ้ยแต่มันมีรสชาติหวานขึ้นมา
มันหวานอยู่แล้ว
1 คะแนน
นุ๊กได้เท่าไหร่
หนึ่ง
ผมให้0ครับอันนี้ กินไม่ได้
ให้ลบหนึ่งเลยอ่ะแบบ
แมงกะแท้วะ
ไม่กัน ไม่รู้อ่ะแล้วมันแข็งด้วยไงมันแข็งๆอ่ะแล้วพิมพ์ยังพิมพ์ตกล่องเลยอ่ะว่าอันนี้น่าจะคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย
ตกล่องเหรอ
เออเนี้ยอ่ะต่อไปกูขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนี่ครับ
อันนี้เส้นอะไรบางดีใช่ไหม
เหมือนมีเป็นแบบพวกผลิตภัณฑ์ของพวกชาวนาด้วยพวกถั่วเหลืองอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดู
อันนี้เส้นเขาแลเป็นแบบแผ่นใสๆ
อันนี้แปลกดี
เดี๋ยวพอมึงกินเข้าไปนะเรียบร้อยดี
เหมือนเส้นจันทร์อะ ลองดูนะมึงจะได้กลิ่นเหมือนกูไหม มึงว่ากลิ่นอะไรเฮ้ยอันนี้ต่างครับชัดเจนด้วย
เหมือนไงครับ
นี่กลิ่นอะไรไหม
เอาดิ
กลิ่นแปลก
มึงยังไม่กินเลยมึงยังไม่กินเลยมึงไม่ต้องเนียนเลยเอากินเอาไหม
กินไปคำหนึ่งเลย
มันคือกลิ่นของฟองเต้าหู้ครับอันนี้คือกลิ่นฟองเต้าหู้กลิ่นเต้าหู้ชัดเจนคือกลิ่นถั่วเหลืองชัดเจนเลย
เฮ้ยอันนี้กลิ่น
อันนี้กินได้นะแต่ว่ารสก็ออกหวานนะครับแค่ไหน
สอง
สอง
เมื่อกี้ถ่ายกันอยู่ครับแล้วพอดีกล้องช็อตครับก็เลยดับไปเลยครับน่าเสียดายมากแล้วที่ไม่ได้อัดกันจนหมดเนาะแต่ว่าสุดท้ายพวกผมก็ชิมกันเกือบจนหมดนะครับก็สรุปได้ว่ารสชาติก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็แต่ละคนของพวกผมเนี่ยก็คือแบบบางคนก็ยังไม่เคยทานกันมาก่อนเลยอย่างนัทเคยกินไหม
ไม่เคยกิน
เท่เคยกินปะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเนาะเป็นไงความประทับใจโอเคไหม
ไม่โอเคไม่ประทับใจ
แล้วเท่อะ
ก็ไม่ถึงขั้นกับว่าแย่มากเนาะแต่ถ้าอยากกินอีกไหมก็คงไม่อยากกิน
นุ๊กว่าเป็นไงบ้าง
ไม่โอเคเลยครับ
ตัวผมก็รสชาติถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบคุ้นเคยอะไรขนาดนั้นเนาะแบรนด์ไหนที่ชอบที่สุด
นี่ครับ
แบรนด์นี้นะครับ
เตรียมมาแล้ว
โอเคแบรนด์นี้นี่คือดีสุดแล้วนะครับ
หมดไปหนึ่งห่อเลย
คือมันกินแล้วแบบมีความแตกต่างรู้ถึงความแตกต่างชัดเจนเลยครับ
มันมีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่ง
เป็นถุงสีขาวๆป่ะอันนั้นก็ไม่รู้รสชาติยังไงแต่ก็เดาได้ว่าไม่หนีกันเยอะครับแล้วก็อันไหนแลจะห่วยสุด
ปลาที่มีลูกปลา
อันนี้ไหม
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่
อ่ะโอเคครับก็การคอมเมนต์ครั้งนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ คือพวกผมเนี่ยก็ไม่ได้แบบกินล่าเถียงกันบ่อยครับ ก็รสอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยไม่ค่อยคุ้นลิ้นนะครับ ก็คอมเมนต์ไปด้วยความรู้สึกตอนนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบกินล่าเถียงอะไรอย่างงี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ
นี่ไม่ชอบเพราะแค่มันหวานเองแค่นั้นแหละ
แต่สุดท้ายก็ตามชอบเนาะใครอยากกินอะไรก็ตามที่ชอบแล้วกันเนาะอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ Mr.4 Food Lab ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ